สวัสดีจ้าพี่น้องในประเทศทั้งต่างประเทศ พาพี่น้องไปเก็บดอกดาวเรืองไรก็ย่านพี่น้องเบื่อพี่น้อง มื้อนี้มาทำมาหากิน มาผู้พี่ละพี่น้อง พระลานใหญ่พี่ มาหาจิโปมพี่น้องได้บ่ได้ก็ไปรุ่นพี่น้อง นี่พี่น้องคอยจิโปม ลองสิขุดให้เบิ่ง ว่ามันสิได้บ่ ได้บ่น้อ ขุดมาก็ได้แน่แล้วล่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาก็หลายคนอยู่พี่น้อง คือเลิกแท้ <laughs> จิโปมสองสามตัวก็ฮ้องคักพี่น้อง ตัวจิโปม นี่ละพี่น้องแนวใส่กระสังพี่น้อง ไปหาอีก เห็นอีกแล้วหนึ่งขวย เอา ถ้าหากใหม่ก็บ่ได้ทนแล้ว ขุดแล้วก็จุก โอ้ ตัวนี้ตื้นพี่น้อง ตัวนี้ตื้น ตื้นคัก คันมีแต่ขวยตื้นๆ จังซี่ของ จิโปมพี่น้อง ไปอีกพี่น้อง หาอีก เห็นหูบ่เนาะ บ่เห็นหู บ่เห็นหู เห็นแต่ฮากไม้ เสียหูก็เป็นเด้อบาด เอาไปหาขวยใหม่ ตัวนี้หูเสีย มันมาขวดไหม มานำกันกะหลายคนอยู่ดอกพี่น้อง สามสี่คน มาแจกกันไป แม่นบ่ล่ะ คือบ่เห็นโตจิโปม เห็นแล้ว โตจิโปมพี่น้อง มื้อใดก็พาพี่น้องไปเก็บแต่ดอกดาวเรือง มื้อนี้พาพี่น้องมาขุดจิโปม คือขาใหม่แท้ เป็นตาได้บ่ล่ะนี่ อุ้ย หัวมันมาทั้งที่ จิโป่มก็หาวขนาด เอากลับไปกลับมาอยู่ หมุนลงขวางลงขวางอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ขวยจิโป่มนี่พี่น้อง สิได้บ่ อีหยังล่ะ โอ้ย
คาดก้มเบิ่งอันนั้น
ปาด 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 คือเลิกแท้ ฮอดแล้ว ตู้จิโป่มก็ประมาณนี้ละพี่น้อง จิโป่มก็ได้ ขอใหญ่ก็ขุดเลย สิขุดได้บ่นี่ ใส่ละหู เป็นตาได้บ่ล่ะ เป็นตาได้ก็ได้ละ บ่ได้ก็ต้องได้ มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ย่านแต่เสียหู หูเสียนั่น เสียหูก็หูเสียอีหลี เอาแล้ว เสียแล้วพี่น้อง หูจิโป่มก็เสียบาด บ่เห็นสะ เอาไปหาขวยใหม่พี่น้อง เทิงขุดเทิงจก เทิงขุดเทิงจกพี่น้องเอ้ย บางขวยขุดก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่ามันหม่องใดมันหกมันขุดยาก ได้แล้วพี่น้อง เป็นตาได้บ่เนาะพี่น้อง เอ้ย จะแม่นมันหายาก จีโป่มนี่ก็ได้ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นห่างๆ ใส่ละจีโป่ม คือสุดหู โอ้นี่ แม่นบ่ล่ะ ไปทางนี้บ่ เอ้า บ่เห็น สุดหูซื่อๆ บ่
นี่ล่ะคือกันนี่นะ มันสุดไปสุดไปแล้วเสีย
ฟ้าวพี่น้อง ขุดขวยนี่ฟ้าวแล้วบัด เอาอีกเบิ่งขวยนี่ได้บ่ อย่าฟ้าวอีกเด้อ โอ้ย บ่ฟ้าวพี่น้อง ตื่นๆ นึงได้ล่ะ ก้นจีโป่มพี่น้อง โอ้ย ก้นใหญ่แฮง ก้นขาวจูนพูนเลยจีโป่มก็ได้
ซับกินคุณอีกทีเลย
คือเลิกแท้พี่น้อง โอ้เลิกเลิก ได้อีกแล้วหนึ่งตัว บ่ได้เลยบ่ นี่ก็สิได้บ่นี่ค่าหักใหม่ เขาไปไต่หากใหม่ก็แล้วทันแล้วพี่น้องเอ้ย หากใหม่ก็หากบักไง
เลิกก็เลิก นึกครับ
พอดี พอดีเลยพอดีพี่น้องพอตัวจิตปูม ไปหาขวยใหม่อีกพี่น้อง หืม นั่นบวกมันนอนหนำ หมูมันนอนหนำบักไงบวกบักไงหนึ่ง หมูปลา บ่ออกมากระซับขาดเครื่องทันแล้ว ตัวนี้ทองขาวจูนพูน นั่นอยู่หันยังว่าบวกบักไงเลยมันนอนน้ำ นอนขี้ต้ม หมูป่า เอาหันหลวงขวงหรือเปล่า หันหลวงขวงเลยพี่น้อง หัวขี้โปมนี่มันไปจังไดนี่
น้ำห้อยงูมันจะใช่อยู่
เอ้า คือบ่มีโตจีโป่ม เอ้า ฟ้าวเข้าไป บ่มี ฟ้าวแล้วพี่น้อง ขวยนี่ ได้บ่นี่
มันเจ็บตายของ
ขวยใหญ่ซื่อๆนี่ได้บ่น้อ
บัดได้กับบัดนั้นเลย หนีออกเลย
ขุดสับทุกเที่ยวเลยบ่
อันบ่ซับจังได๋ล่ะอันมันอยู่ในอันนั้น มันอยู่ใต้เครือนะ นี่บางทีหลังหนีบเอาที่เครือ หากใหม่
นี่สิได้บ่นี่
เบิ่งนี่เห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง
ว่าสิบ่ได้หากไม้หลายกระดอก
มันอยู่ ซับหักใหม่ถ้ากันหนีบเอาแปะแปะออกมาซะ
หากไม้หลายกระดอกมันสิได้บ่น้อ
นี่เป็นหมองที่ว่าของ มันเป็นดอนเป็นอัน
โอ้ยบ่ได้ดอก
บ่เศร้าแต่ว่า
เป็นจังไดทางนั้น ทางนี้คือบ่ได้จิโปม นั่นบ่ได้อีหลี โอ้ย ว่ามันเห็นโตจิโปมแล้วนี่แล้ว ใส่โตจิโปม เอาแล้ว
เบิ่งนี่หวยนี่มันเป็นจังได
ฟ้าว หมู่มาหาเห็ดนำกันพี่น้อง มาสามสี่คนนี่แหละพี่น้อง สภาพป่าหาจิโปมก็ประมาณนี้ละพี่น้อง มาใกล้จนหอดบวกหมูนอนพี่น้อง กลางป่า หมูป่าพี่น้อง บวกหมูนอน หมูป่าเด้อพี่น้องนอน พี่น้องควายจิโปม สองควายกับควายเดียวละนี่เอาพูด
จะไปทางผี
จักเด ไปเบิ่ง
ใช่ล่ะ นี่ห้องแป้วผม นะไปห้องผีกัน ไปจากไหนสู้ห้องเป็นผี
เอาออกมาเบิ่ง พี่น้องตัวจิโปม พี่น้อง จีโป่มก็ได้ประมาณนี้ละพี่น้อง ได้พอป่นอยู่พี่น้อง สิกลับบ้านแล้วพี่น้องบาดนี้ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิพาพี่น้องกลับบ้านละบาดนี้ จีโป่มก็ได้พอป่นอยู่ดอกพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย